คุณเชื่อไหมว่า บนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวปาฏิหาริย์บางสิ่งที่เกินกว่าหลักเหตุผลจะอธิบายได้ มีคนมากมายที่ไม่เชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็น ไม่เชื่อในเรื่องราวที่ดูไร้ตรรกะและความเป็นไปได้ แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ มันก็ยังคงมีอยู่จริง และนี่คือเรื่องราวของคีรี ชายหนุ่มผู้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริง คีรี ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ ใบหน้าคมเข้มที่ดูไร้กาลเวลา ทำให้ยากจะคาดเดาอายุที่แท้จริงของเขา เขามีผิวขาวราวกับไม่เคยถูกแดดแผดเผา ร่างสูงโปร่งแต่เปี่ยมไปด้วยพละกำลัง ดวงตาสีนิลลึกล้ำ แฝงความลี้ลับที่ใครก็มิอาจหยั่งถึง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาอายุเท่าไหร่ หรือแม้แต่เขาเองก็ยังไม่แน่ใจ คีรีอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตเงียบสงบ รอบๆ บริเวณแทบไม่มีเพื่อนบ้านเลย ราวกับทุกสิ่งถูกออกแบบให้เป็นเช่นนั้น บ้านของเขามีโครงสร้างเก่าแก่แต่แข็งแกร่ง คล้ายจะซ่อนเรื่องราวบางอย่างไว้ภายใน ยิ่งไปกว่านั้น บ้านของคีรีมักจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยอบอวลอยู่เสมอ กลิ่นนั้นไม่อาจระบุได้ว่าเป็นดอกไม้ชนิดใด แต่มันชวนให้รู้สึกสงบและลึกลับไปพร้อมกัน บางครั้งสายลมที่พัดผ่านก็เหมือนจะพากลิ่นหอมนี้แผ่กระจายออกไป ทำให้ผู้ที่บังเอิญเดินผ่านต้องหยุดชะงัก และเผลอมองมายังบ้านหลังนั้นด้วยความสงสัย บ่อยครั้งจะมีลูกศิษย์ที่เคารพและเชื่อมั่นในคีรีมาเยี่ยมเยือนเขาเป็นระยะ แม้ว่าจะไม่ได้มากมายนัก แต่ทุกคนล้วนแสดงความนอบน้อมและความศรัทธาต่อเขาอย่างเต็มเปี่ยม บางคนมาขอคำปรึกษา บางคนมาเรียนรู้บางสิ่งที่มีเพียงคีรีเท่านั้นที่สามารถถ่ายทอดได้ ทุกครั้งที่มีผู้มาเยือน บ้านหลังนั้นจะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นปนลึกลับ บทสนทนาเหล่านั้นมักจะถูกปกปิดเป็นความลับ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาพูดคุยกันเรื่องอะไร มีเพียงเสียงลมและกลิ่นหอมที่ยังคงลอยวนอยู่ในอากาศเท่านั้นที่เป็นพยานเงียบๆ บรรยากาศรอบบ้านของคีรียิ่งทำให้เขาดูห่างไกลจากโลกภายนอก คล้ายกับว่าเวลาที่นี่ดำเนินไปช้ากว่าที่อื่น ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้ามาใกล้เกินควร และไม่มีใครรู้เลยว่าในความเงียบนั้น แท้จริงแล้วมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ในบ้านหลังนั้นยังมีนิน ชายหนุ่มวัยรุ่นร่างสูง หล่อเหลาผู้เป็นทั้งผู้ช่วยและคนสนิทของคีรี ทำหน้าที่ดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่การรับแขกขับรถ และจัดการเรื่องราวต่างๆ ให้คีรี ชายหนุ่มคนนี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงผู้ติดตามธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นมากกว่านั้น นินเป็นคนคล่องแคล่ว ฉลาด และมีคารมคมคาย เขามักจะสามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นและเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการรับรองแขกที่มาเยือน หรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบคม ดวงตาของนินเป็นสีน้ำตาลเข้ม ลึกล้ำไม่ต่างจากผู้เป็นนาย แฝงความมุ่งมั่นและความลับบางอย่างที่ยากจะเดาบ่อยครั้ง นินจะเป็นคนที่คอยสังเกตและรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวโดยไม่ให้ใครรู้ตัว ความสามารถในการอ่านสถานการณ์และจดจำรายละเอียดของเขานั้นเป็นประโยชน์อย่างมากต่อคีรี ความสัมพันธ์ระหว่างคีรีและนินนั้นลึกซึ้งกว่าที่ใครจะคาดคิด แม้จะมีฐานะเป็นผู้ช่วย แต่ในหลายครั้ง คีรีก็มักจะปรึกษานินในเรื่องสำคัญ ราวกับว่านินเป็นทั้งมือขวาและที่ปรึกษาคนสำคัญในบ้านหลังนั้น นอกจากนิน ชายหนุ่มผู้เป็นทั้งผู้ช่วยและคนสนิทของคีรีแล้ว ยังมี มิ่ง ชายวัยกลางคนที่รับหน้าที่ดูแลทำความสะอาดบ้านและรดน้ำต้นไม้ รวมไปถึงขับรถพาคีรีไปทำบุญตามวัด หรือแจกทานเป็นประจำ มิ่งเป็นคนเงียบขรึม สุภาพ และมีท่าทางที่ดูนอบน้อมเสมอ เขาไม่ค่อยพูดมากนัก แต่การกระทำของเขากลับแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความเคารพที่มีต่อคีรีอย่างชัดเจน แม้จะมีอายุมากกว่านิน แต่มิ่งไม่เคยถือยศถือศักดิ์ ตรงกันข้าม เขากลับทำงานอย่างขยันขันแข็งและเรียบร้อยเสมอ ทุกเช้า มิ่งจะเริ่มวันด้วยการรดน้ำต้นไม้รอบบ้าน กลิ่นหอมอ่อนๆ จากดอกไม้ที่ลอยอบอวลผสมกับบรรยากาศเงียบสงบทำให้บ้านของคีรียิ่งดูร่มรื่นและลึกลับไปพร้อมกัน นอกจากหน้าที่ดูแลความสะอาดแล้ว มิ่งยังเป็นคนขับรถให้คีรีในเวลาที่ต้องออกไปทำบุญตามวัดหรือแจกทาน ซึ่งเป็นกิจวัตรที่คีรีทำเป็นประจำ แม้ว่าจะไม่ได้บอกเหตุผลชัดเจน แต่ดูเหมือนการทำบุญเหล่านี้จะมีความสำคัญกับคีรีอย่างมาก ในระหว่างทาง มิ่งมักจะขับรถอย่างเงียบๆ ไม่ถามหรือพูดอะไรเกินความจำเป็น แต่ดวงตาที่สงบและท่าทางที่มั่นคงของเขาทำให้ผู้ที่โดยสารรู้สึกอุ่นใจ บางครั้ง คีรีก็ขับรถไปคนเดียวหากเห็นว่ามิ่งงานล้นมือหรือเหนื่อยเกินไป ในแต่ละวัน มักจะมีลูกศิษย์ที่เคารพและศรัทธาในตัวคีรีแวะมาขอคำปรึกษาหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากเขาอยู่เป็นประจำ บางคนเป็นชาวบ้านในละแวกนั้น บางคนมาจากที่ไกลด้วยข่าวลือเกี่ยวกับภูมิปัญญาและความสามารถอันลึกลับของคีรี การพบปะเหล่านี้มักจะเป็นไปอย่างเงียบๆและไม่เปิดเผย ผู้มาเยือนมักจะแสดงความนอบน้อมและให้เกียรติคีรีเสมอ หลายครั้ง ลูกศิษย์บางคนจะมาพร้อมกับของฝากเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ผลไม้ขนม หรือดอกไม้พื้นบ้าน ไปจนถึงของฝากสวยหรู ตามแต่กำลังศรัทธาและฐานะของแต่ละคน บางคนเลือกนำผลไม้สดจากสวนของตนเองมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพ บางคนก็นำขนมพื้นเมืองที่หอมหวานมามอบให้ด้วยความตั้งใจ ขณะที่บางคนที่มาจากแดนไกลหรือมีฐานะหน่อยก็มักจะนำของฝากที่ประณีตและงดงาม เช่น ผ้าไหม เครื่องถมทอง หรือเครื่องประดับฝีมือดี มาถวายด้วยความนอบน้อมนิน ผู้ช่วยคนสนิทของคีรี จะเป็นคนรับของฝากเหล่านั้นด้วยท่าทีสุภาพและอ่อนโยน จากนั้นจะจัดการตามความเหมาะสม เช่น นำผลไม้ไปจัดใส่จาน หรือนำของฝากมีค่ามาเก็บไว้ในห้องที่ปลอดภัย ก่อนจะพาผู้มาเยือนเข้าไปยังห้องรับแขกที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้ลอยอบอวล บรรยากาศในห้องนั้นให้ความรู้สึกสงบและน่าเลื่อมใส ราวกับกาลเวลาได้หยุดนิ่งลง บทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างคีรีและลูกศิษย์มักจะเป็นเรื่องของคำแนะนำในการดำเนินชีวิต หรือการไขปริศนาบางอย่างที่ยากจะหาคำตอบ คีรีมักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและลึกซึ้ง ไม่เร่งร้อน แต่ทุกถ้อยคำกลับหนักแน่นและแฝงด้วยปริศนา บางครั้งเพียงแค่คำพูดสั้นๆ ก็สามารถทำให้ผู้ฟังเข้าใจถึงสิ่งที่ติดค้างในใจ บ้างก็กลับไปพร้อมความรู้สึกสบายใจ บ้างก็ได้รับข้อคิดให้ขบคิดต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง ความเงียบสงบที่บ้านของคีรีก็ถูกทำลายลงด้วย เสียงเอะอะของคนกลุ่มหนึ่งที่มาจากบ้านข้างๆ ปรากฏว่ายายปิ๋ว คนงานทำความสะอาดบ้านข้างๆ ที่ทุกคนรู้จักในฐานะหญิงชราผู้ขยันขันแข็งได้ พลัดตกจากชั้นสองของบ้าน ได้รับบาดเจ็บหนักจนเดินไม่ได้ ด้วยความเจ็บปวดและความเชื่อมั่นที่มีต่อคีรีอย่างลึกซึ้ง ยายปิ๋วขอให้คนแถวนั้นแบกหามเธอมายังบ้านของคีรี แทนที่จะไปโรงพยาบาล ปลาย ลูกสาวของยายปิ๋ว ผู้ซึ่งมีนิสัยแข็งกร้าวและไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับใดๆ พยายามจะห้ามแม่ของเธอ แต่ไม่อาจต้านทานความตั้งใจแน่วแน่ของหญิงชราได้ สุดท้ายปลายจำต้องตามมาด้วยความกังวลและไม่เชื่อในสิ่งที่แม่ของเธอทำเลยแม้แต่น้อย เมื่อมาถึงบ้านคีรี นินรีบออกมาต้อนรับ และจัดการให้คนงานช่วยนำยายปิ๋วเข้าไปพักในห้องรับรองที่มีกลิ่นหอมอ่อน ของดอกไม้ คีรีเดินเข้ามาเงียบๆ ด้วยใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตากลับแฝงด้วยความอาทร เขาตรวจดูอาการของยายปิ๋วอย่างละเอียด โดยไม่พูดอะไรมาก และบอกให้ปลายนำผ้าสะอาดและน้ำอุ่นมา คีรีใช้ไพลซึ่งเป็นสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวนของเขาตำผสมกับน้ำมันบางชนิด ทำเป็นลูกประคบ แล้วนวดเบาๆ บริเวณขาที่บาดเจ็บของยายปิ๋ว มือของคีรีนุ่มนวลและแฝงด้วยพลังบางอย่าง ราวกับว่าเพียงแค่สัมผัส ความเจ็บปวดก็ทุเลาลง ปลายมองด้วยสายตาสงสัยและไม่เชื่อ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร คีรีแนะนำให้ยายปิ๋วนอนพักฟื้นที่บ้านเป็นเวลา2 สัปดาห์ โดยมีนิ่งและนินคอยดูแลเรื่องอาหารและน้ำ สมุนไพรที่คีรีใช้ทาและนวดบรรเทาความเจ็บปวดได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกๆวัน คีรีจะมาดูอาการพร้อมกับให้สมุนไพรเพิ่มเติม และในระหว่างนี้เอง ปลายที่เฝ้าดูอยู่ตลอดก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป2 สัปดาห์ผ่านไป ยายปิ๋วที่เคยเจ็บปวดจนไม่อาจลุกเดินได้ ต้องคลานไปเมื่อยามจำเป็น บัดนี้กลับสามารถลุกขึ้นเดินได้เองอีกครั้ง แม้จะยังไม่แข็งแรงเต็มที่ แต่สีหน้าของยายปิ๋วก็ดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปลาย ผู้ที่เคยไม่เชื่อมั่นในตัวคีรี บัดนี้ยกมือไหว้ด้วยความนอบน้อม ดวงตาคลอด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งและขอบคุณ เขามองคีรีด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คล้ายจะกล่าวคำขอโทษและขอบคุณในเวลาเดียวกัน คีรียิ้มรับเบาๆ สายตาอ่อนโยนและอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและความดีใจที่ไม่อาจปิดบังได้ จากความสงสัยแปรเปลี่ยนเป็นศรัทธา ปลายเริ่มเข้าใจว่าเหตุใดแม่ของเธอจึงเชื่อมั่นในคีรีมากถึงเพียงนี้ และตั้งแต่วันนั้น ปลายก็แวะเวียนมาหาคีรีบ่อยครั้ง ไม่ใช่แค่เพื่อขอบคุณ แต่เพื่อขอคำปรึกษาและเรียนรู้บางสิ่งที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อน และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคีรี ชายผู้ลึกลับที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าแก่ท่ามกลางบรรยากาศสงบเงียบ แต่กลับเต็มไปด้วยความลับและปริศนามากมาย เรื่องราวของเขาที่ช่วยรักษายายปิ๋วด้วยสมุนไพรอย่างน่าอัศจรรย์ หรือการที่ลูกศิษย์แวะเวียนมาขอคำปรึกษาด้วยความเคารพและศรัทธา ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตาสีนิลลึกล้ำคู่นั้น ยังมีเรื่องลี้ลับอีกมากมาย ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ทั้งอดีตของคีรีที่ไม่เคยมีใครรู้ ความสามารถที่ดูราวกับเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะมีได้ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคีรี นิน และมิ่ง ที่ดูเหมือนจะมีบางสิ่งเชื่อมโยงพวกเขาไว้อย่างลึกซึ้งกว่าที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมที่พัดผ่านและกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ ที่มักจะลอยอบอวลอยู่รอบบ้านในเวลาค่ำคืน หรือเรื่องราวเล่าขานของชาวบ้านที่เคยพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดใกล้ๆกับบ้านของคีรี ทุกสิ่งล้วนเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย เราจะได้ติดตามต่อไป เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกปกปิด และไขปริศนาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับชายผู้ลึกลับคนนี้ บางทีคำตอบที่รออยู่ข้างหน้าอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดก็เป็นได้